ดีค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างหนึ่งนะคะ ก็จะมี ไอ ดี เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ สาม ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด หนึ่งพัน บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
น้องๆ คนไหนนะครับที่ต้องการจะซื้อรหัส Free Fire หรือว่าต้องการที่จะขายรหัส Free Fire นะครับผมแล้วก็ยังไม่มีเพจดีๆ พี่มีเพจมานำเสนอครับกับเพจโซนเกมนะครับผมเพจนี้นะครับผมรับรองเลย การันตีนะครับได้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เกรียนนะครับผมและที่สำคัญนะครับรหัส ไอ ดี ที่นี่ราคาเป็นกันเองมากนะครับอย่าลืมนะครับผมพี่ขอฝากเพจนี้ไว้ด้วยล่ะส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะเอาละครับก่อนอื่นพี่ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีชาวกรีนาฟรีไฟที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมหรือช่อง หนึ่งเก้าเก้าแปด Z A เยเคมาดาฟักเกอร์กับพี่เนคคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับแนวสรุปกิจกรรมนะครับ ภารกิจพิชิตวันสิ้นโลกนั่นเองนะครับที่เริ่มเล่นกิจกรรมได้แล้วนะครับน้องๆหลายคนได้ขอเข้ามานั่นเองนะครับผมอ่ะเพื่อการไม่เสียเวลานะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆแบบนี้อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมที่จะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมมาในส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับผมก่อนที่เราจะเข้ากิจกรรมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมในวันนี้นะครับกิจกรรมแรกครับกิจกรรม Top Up นะครับผมมาออนซัมแมนนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับก็คือเติมเพชรสะสมนะครับเติมครบเก้าสิบเก้าเพชรรับแว่นไปเลยนี่ครับเติมครบสามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรรับไปเลยนะครับสำหรับท่าทางฟรีๆเติมครบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับรับฟรี skin รถนะครับผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเดือนนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันต่อครับสำหรับกิจกรรมต่อไปอันนี้ก็สามารถเข้าไปสุ่มได้ที่ร้านค้านะครับเพียงแค่กล่องละสามสิบเพชรเท่านั้นนะครับน้องๆก็อยู่ในทางร้านค้านะแต่มัน <laughs> มันยังเข้าไม่ได้นี่ครับ ต่อไปนะครับเป็นตู้สุ่มใหม่นะครับใน Diamond Royale นะครับก็สามารถเข้าไปสุ่มได้พี่ก็สุ่มไปแล้วแหละสำหรับเจ้าของใหม่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่าครับสำหรับภารกิจพิชิตวันสิ้นโลกนะครับนี่น้องๆเข้าตรงนี้นะครับสำหรับหลายคนที่ยังไม่รู้นะก็เหลือเวลาอีกสิบแปดวันนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเขาจะให้เราเลือกทีมนะครับสำหรับภารกิจมหาวิบัติวันสิ้นโลกนะครับเลือกทีมได้นะครับระหว่างบิงเกอร์แล้วก็ทีมลูกศิษย์นะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องอ่านกฎและกติกาก่อนนะครับเราเคยอ่านแล้วแหละแต่พี่จะบอกให้ฟังคือเขาบอกว่า ถ้าเราเลือกทีมไหนที่เอ่อคนอยู่เยอะที่สุดนะครับจะมีโอกาสได้รับของรางวัลนะครับของรางวัลในที่นี้สมมุติว่าบิงเกอร์นะครับนี่จะได้รับนะครับในส่วนของนี่เลยเข็มกลัดนะครับแล้วก็เซตนะครับเป็นเซตแบบเอ่อเซตบริฟออฟเดตนะครับผมก็ถาวรนะครับผมแล้วก็ artboard นะครับรวมไปถึงรูปโปรไฟล์และพื้นหลัง แต่ถ้าเราเลือกทีมลูกศิษย์ก็ได้รับของเหมือนกันนะครับแตกต่างไปที่ artboard แล้วก็ในส่วนของรูปโปรไฟล์แล้วก็พื้นหลังแล้วก็เข็มกลัดนะครับผมประมาณนี้นะครับในส่วนของการร่วมเข้าทีมนะครับผมอ่ะเราก็จะต้องเลือกทีมที่เยอะที่สุดนะครับตอนนี้นะครับอ่าทีมอ่อลูกศิษย์นะครับมีอยู่แค่ สองหมื่นสี่พัน นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับทีมอีกหนึ่งทีมนะครับต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับพี่ก็จะเข้าบิงเกอร์แล้วกันกดเข้าร่วมไปครับอ่าเมื่อเข้าร่วมแล้วจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ยืนยันการเข้าร่วมกดตกลงไปครับเรียบร้อยเมื่อกดแล้วนะครับหน้ากิจกรรมใหม่ก็จะเข้ามานะครับนี่ในส่วนนี้นะครับเขาก็จะเขียนว่าเลือกข้างออกข้างนะครับผมอ่าเราก็สามารถเก็บโทเค็นประจำวันได้นะครับผมก็อ่ากิจกรรมนะครับผมอันนี้ก็ครั้งหนึ่งเคยเป็นดั่งอาจารย์นะครับผมอ่ะเป็นดั่งอาจารย์และลูกศิษย์นะครับแต่ตอนนี้เข้าอ่าเขา เขาไม่ได้อยู่ในจุดที่เป็นมิตรกันแล้วนะครับอ่าอันนี้เราก็เลือกข้างสำเร็จแล้วนะครับพี่เลือกเป็นบิงเกอร์นะครับส่วนอ่าภารกิจประจำวันนะครับก็จะมีการสะสมแต้มอ่าอันนี้จะเป็นแต้มสังหารนะครับผมเป็นสีแดงๆเป็นในส่วนของแต้มสังหารแล้วก็ยังจะมีในส่วนของโทเค็นอันนี้จะเป็นโทเค็น Rampage นะครับผมโทเค็น Rampage เอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีแล้วก็แต้มสังหารไว้ทำอะไรเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนะครับโดยการหานะครับนี่เลยอย่างแรกครับ login ประจำวันนะครับแล้วก็เล่นสามรอบนะครับจะได้รับแต้มสังหารคูณสามแล้วก็ Rampage หนึ่งนะครับผมแล้วก็เล่นหกรอบจะได้ตาสังหารสี่นะครับ Rampage อีกหนึ่งแล้วก็ประมาณนี้ครับภารกิจจะมีทั้งหมดประมาณสี่ภารกิจนะครับผมอ่ะก็หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของตาร่าสังหารนะครับในส่วนของตาร่าสังหารเนี่ยเนี่ยในช่วงกิจกรรมวันสิ้นโลกนะครับสามารถรับแต้มสังหารผ่านภารกิจโดยจำนวนแต้มสังหารจะมีการจัดอันดับและใช้ในการปลดล็อกของรางวัลนั่นเอง Assassin ปลดล็อกศูนย์นะครับเมื่อแต้มสังหารครบนะครับแล้วก็เอคูนิตปลดล็อกห้าสิบนะครับเมื่ออ่าอันนี้นะครับจะเป็นร้านค้าแห่งความลับนั่นเองนะครับสำหรับ Assassin แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนั่นเองนะในส่วนนี้ร้านค้าแห่งความลับเข้าได้ทางไหนครับพี่นี่เลยนะครับเข้าที่โทเค็น Rampage นะครับที่เมาส์พี่ชี้อยู่นะครับผมคลิกเข้าไปนะครับอ่าเดี๋ยวเอ้ยมันทำไมเข้าไม่ได้วะไม่น่าใช่เดี๋ยวเอ้ยปกติมันต้องเข้าได้ดิเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าหนึ่งก่อนละกันนะครับต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นของรางวัลนะครับของรางวัลของผู้ชนะนะครับก็คือจะได้ก็ต่อเมื่อทีมที่ได้รับชัยชนะนะครับจะได้รับของรางวัลสุดพิเศษจงเพื่อสู้เพื่อชัยชนะนะครับสำหรับของรางวัลในนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับอันนี้นะครับเป็นส่วนตู้ตู้สุ่ม Evolution แล้วก็คูปองแลกเปลี่ยน skin ปืนแล้วก็ Diamond Royale นะครับและไม่แน่ใจว่าในกล่องนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านี่ครับผมอ่าในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นตารางอันดับนั่นเองนะครับในส่วนของตารางอันดับนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะอ่าเขาเรียกยังไงน่าจะยังไม่อ่อ มันน่าจะยังไม่รีนะครับผมก็ต้องรอมันรีนะครับผมนี่ก็มีสำหรับบางคนก็มีแต้มแล้วนะครับก็อันดับจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยอันดับนะครับก็หนึ่งร้อยอันดับคะแนนสูงสุดจะได้รับของรางวัลพิเศษเมื่อสิ้นสุดกิจกรรมของรางวัลในนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกเนาะก็ประมาณนี้ครับในส่วนของอ่าอันนี้ปกติมันต้องเข้าได้ดิมันทำไมเข้าไม่ได้อ่ะมันจะเป็นร้านค้าแห่งความรักอ๋อร้านนี่นี่นี่พี่มองผิดนี่ครับต้องขอโทษด้วยนะครับนี่ร้านค้าแห่งวันสิ้นโลกนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับน้องๆอ้าวทำไมมันขึ้นว่ามีอยู่แล้ววะ <laughs> พี่มีได้ไงวะเนี่ยนี่นี่มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วอ่าก็คือมันน่าจะ เอ่อ ยังไงอ่ะมันน่าจะเคยมีในกิจกรรมก่อนแล้วนะครับผมสำหรับสองโทเค็นนี้เนาะเอ้ยสองอย่างนี้สามอย่างนี้นะครับผมแล้วในส่วนอันนี้นะครับรูปปั้นรูปปั้นนี้นะครับจะไปไว้ในการโหลดเกาะรอนั่นเองนะครับที่เราแจกเพชรแจกโกแจกอะไรมากมายเลยนะครับแล้วก็ตาราสังหารจะใช้ในการแลกคือห้า template นะครับโทเค็นห้า template แล้วก็สาม template นะครับและร้านค้าอีกหนึ่งอย่างนะครับผมก็สำหรับร้านค้านี้นะครับเป็นร้านค้าแห่งของ rare เลยนะครับจะปลดล็อกก็ได้ก็ต่อเมื่อครบ ห้าสิบ template ตรงนี้นะครับถ้าเราสะสม template ครบห้าสิบเราจะสามารถปลดล็อกและรับของรางวัลในนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นเข็มกลัดนะครับผมแล้วก็ชุดนะครับผมเป็น Bib of Dead นะครับจะเป็นเสื้อทรงผมแล้วก็ กางเกงรองเท้านะครับครบเซตเลยนะครับผมในส่วนนี้ก็สามารถแลกได้โดยที่เราสะสมครบห้าสิบ template นั่นเองนะครับผมโอเคในส่วนต่อไปนะครับก็เป็น Login Spinner นะครับเนี่ยมันอยู่ตรงเมาส์พี่ ตัวพี่บังนะก็คลิกเข้ามาแล้วอันนี้กิจกรรมยังไม่เริ่มนะครับต้องรอเนาะก็กิจกรรมนี้คือต้องออกไปเล่นเยอะๆนะครับผมสะสมในส่วนของโทเค็นตาร่าสังหารนะครับแล้วก็โทเค็น template นะครับทำภารกิจประจำวันที่เขาได้กำหนดไว้นั่นเองเนี่ยเนี่ยตามภารกิจที่เขาบอกในแต่ละวันนะครับผมอ่าก็จบไปครับสำหรับกิจกรรมนะครับผมมหาวิบัติวันสิ้นโลกนะครับผมแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเดี๋ยวเราจะมาสรุปกิจกรรมกันต่อนะครับผมสำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงนะครับในส่วนของกิจกรรมอันนี้นะแต่เราขอพูดถึงอีกหนึ่งกิจกรรมก่อนละกันเป็นกิจกรรมสรุปทั้งหมดเลยนะครับที่จะเข้ามาในเซิร์ฟนะครับผมอ่ะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับนี่เลยภารกิจพิชิตวันสิ้นโลกนะครับเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษ item นะครับผมพิชิต item ไม่ใช่พิเศษ เรือข้างออกข้างนะครับอย่างที่เราได้ทำไปนั่นเองนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าไปจนถึงวันที่สิบสองนะครับก็คือตั้งแต่วันนี้นะครับผมเป็นต้นไปนะก็สามารถทำได้แล้วนะครับสำหรับทำภารกิจรายวันรับคะแนนและโทเค็นก็อย่างที่พี่ได้สอนไปนะครับทำภารกิจแล้วก็อันต่อไปครับร้านค้าแห่งความลับร้านค้าแห่งความลับเราก็สอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับร้านค้าแห่งความลับครั้งนี้เป็นของสายฟรีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่สายเติมนะอ่าแต่ต้องมีเวลาเล่นสักนิดหนึ่ง แล้วก็กิจกรรมต่อไปครับ login รายวันนะครับผมก็สมเอ่อสมรภูมิ login นะครับได้เจ็ดวันตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าจะได้รับในส่วนของกล่องดวงใจนี่ครับผมฟรีๆถาวรแล้วก็สี่กรกฎาคมครับ login วันสิ้นโลกวันนี้วันเดียวรับไปเลยนะครับในส่วนของกระเป๋านั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปครับจะมีภารกิจเอ่อ เอ่ออะไรเนี่ยกิจกรรมนะครับประวัติวันสิ้นโลกนะครับผมหน้ากิจกรรมนี้ยังไม่เข้ามานะครับก็เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับการสุ่มของในแต่ละวันได้ฟรีถาวรนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องใช้เพชรนั่นเองนะครับก็ถูกใจสายฟรีอย่างแน่นอนแล้วก็โหมดใหม่นะครับผมว่าเป็นโหมดใหม่คนข้าง สี่ วี เอส สี่ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าความสามารถพิเศษเป็นยังไงเพราะว่ามันจะเข้าวันที่สี่กรกฎาคมนะครับไปจนถึงวันที่สิบสองเนาะก็กิจกรรมเขานะครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับวันที่ยี่สิบห้าไปจนถึงวันที่สิบนั่นเองนะครับผมก็จบไปครับสำหรับสรุปกิจกรรมภารกิจพิชิตวันสิ้นโลกทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งส่วนครับกิจกรรมสายฟรีในวันนี้นะครับก็ยังจะทำได้นะครับสำหรับล็อกอินสะสมนะครับกิจกรรมล็อกอินสะสมอะไรครับพี่น้องๆหลายคนอาจจะสงสัยนะครับไม่เป็นไรครับนี่เลยก็เป็นกิจกรรมล็อกอินสะสมนะครับครบห้าวันนะครับได้รับท่าทางไปเลยนะครับเป็นท่าออนหน้านะครับแล้วก็คูปองแลกเปลี่ยน skin ปืนนะครับกล่องสกานะครับแล้วก็เก็บอ่ากล่อง M โอ เอ็ม หกสิบ นะครับแล้วก็บุฟเฟ่ตาร่าสังหารนะครับผมก็สามารถมาทำกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสายฟรีหรือสายเติมอย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับผมโอเคเอาละสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ไว้พี่ด้วยแล้วเราก็มาเจอกัน อี พี หน้ากันอีกเช่นเคยสำหรับ อี พี นี้นะครับขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
เฮ้ย เฮ้ย เอ็งนั่นแหละ เอ็งนี่มันแฟนพันธุ์แท้เลยนี่หว่า อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งข้าด้วยนะ แล้วเจอกัน อี พี หน้า วันนี้ บ๊ายบาย